ใช่นู่นอ่ะสี่โมงห้าโมงแล้ว
เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาต่อฮะคุณผู้ชมฮะ กับปัญหาของเรื่องน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ
เขาไม่มีคน แสบ
สสอยู่
เขามีแนวโน้มจะไล่
ให้ออก
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็นิ่งแล้วเริ่มให้พัฒนาเริ่มให้พัฒนา
คณบดีพยาบาล
อ๋อเดี๋ยวนะดีเราอยู่มองมาเห็นตรงนี้นะ เรื่องบ้านกันนะ
ใช่ครับ
เด็กๆจะได้ใช้ ขึ้นเรือไปแหล่งฝึกได้ค่ะ
นี่ทำท่าเรือ
เราส่งปักถิงกับเจริญกรุง ค่ะตอนนี้
แล้วเรือด่วนจะแวะไหมเนี่ย
ก็
อ๋อ ท่านสกจะเอานี้นี่ใช่ไหมโครงการท่านสก มีได้ครบยัง
ได้แล้วครับแปดล้าน
อ๋อ
อันนี้ครับท่านผู้ว่าครับ
ขออนุญาตเจ้าท่ายัง
ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวต้องเอาให้ดีนะให้ได้มาตรฐานนะ
ใช่ครับ
จะได้ไปฝึก
อันนี้คืออะไร
ปิดไฟน้ำทำปิดทางการครับเรือเข้าท่าเรือ
เป็นไฟหรอ
ครับแล้วเราก็ปิดห้าเมตรแล้วเดี๋ยวทางสยศเขาจะทำท่าเรือ
ไอ้นี่นี่ตึกของเราเหรอเนี่ย
พยาบาล
ทำอะไรตรงนี้
ตรงนี้เหรอคะ
หน่วย
เป็นห้องประชุมข้างบนค่ะข้างล่างเป็นเรือฉุกเฉิน
อ๋อข้างบนมีใครอยู่
ของวชิระไม่มีค่ะจัดจัดประชุมเล็กๆ
ทำเป็นร้านอาหารได้เนี่ย
เรียนเชิญได้
สวย
แรกว่าจะทำทางเชื่อมไป ว่าจะเชื่อมท่าเรือ
ถัดไปก็เป็นดับเพลิงค่ะ
อ๋อ โอ้นี่สวยเนี่ย
คุณผู้ชมฮะและนี่ก็ชุมชนริมเขื่อนนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะคุณผู้ชมฮะ
สาธารณะครับ
แล้วตรงนี้ค่ะชุมชนอยากให้เราย้าย สแตนเลสเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้แทน
ก่อนปีห้าสิบครับจะไม่มีกำแพง จะมีแค่ตรงนี้แล้วเป็นดำริของผู้เจ้าศรีรัตน์ครับก็เลยสร้างขึ้นมา
ใช่ค่ะเขาจะให้ย้ายมาไว้ฝั่งนี้
ก็แปลกเลยนะก็เป็น
<laughs>
โอ้นี่ยาวนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
กี่ไร่นะ
ทั้งหมดยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่เศษ
โอ้บรรยากาศดีนะครับอาจารย์ครับ
แนวทางการพัฒนาก็อยากทำเป็นถนนคนเดินริมน้ำนะครับ
แต่ไม่ถนนรางมันต้องขอของทรัพย์สินเนี่ย
ทรัพย์สินที่อยู่สามเมตรครับ
อ้าวเหรอ
แนวมา คนละครึ่ง
เออตรงนี้ก็ดีนะ เป็นแบบที่ริมน้ำที่
ท่านผอยืนข้างบนไหมครับ
เนี่ยแก้ธุรกิจเลยให้มาทางนี้แทน
มันต่างกันมากเลย ตรงนี้เป็นบ้านหนังสือค่ะท่านบ้านหนังสือที่มีบริการ Wi-Fi
อันนี้ที่ใครอย่างนี้
อันนี้สาธารณะ
แล้วนี่หนังสือเขาให้เหรอ
เขาสิอนุญาตครับ
มีเด็กใช้ไหมเนี่ย
Wi-Fi ฟรีพร้อมแอร์ด้วย
สำหรับกี่คน
สำคัญคือแอร์
ทำไมมีรองเท้าใหญ่เนี่ย
ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีเด็กๆโอ้
อืม
อันนี้หน้าม้าหรือคนจริงๆเนี่ย ปกติมาไหมเนี่ยฮะ อ๋อนี่ระบายสีนะเนี่ย คุณยายยังระบายสีด้วยเนี่ย
ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลย
เด็กมันบอกยายระบายเป็นเหรอ
นี่ก็แอร์เย็นเนอะ สนุกไหมลูก มาบ่อยไหมจ๊ะ เงียบ มาหนแรก มาหนแรกเหรอ จริงป่ะ เคยมาปะไม่เคย นี่ระบายเองเหรอเนี่ยใช่ไหม ดีจ้ะ อย่างนี้แหละอยากให้มีอย่างนี้ทุกชุมชนนะเอออาสาสมัครของคนนี้ ขาดเหลืออะไรไม่ได้อาสาสมัคร เงินเดือนน้อย ลาก็หัก ไม่มีสวัสดิการ
ดูหน้าก่อน
อันนี้ Wi-Fi นำร่องสิบห้า
มีป่ะ Wi-Fi
ไม่มี
แต่ไม่มีคอมอ่ะ ต้องเอาคอมต้องหาคอมมาใส่
มันพังค่ะมันพัง
เด็กกันมาได้
สำรวจแล้วยังมีสำรวจ
มันน่าจะมีคอมด้วยนะสานนท์เผื่อมาอ่านซื้อออนไลน์อย่างเงี้ย ถ้าสี่ห้าเครื่องอ่ะเออนะ
เอาละฮะก็จะวนกลับไปที่ บริจาคคอมพิวเตอร์นะคอมเหลือใช้ของคุณนะสร้างอนาคตของเด็กกทมได้นะคุณผู้ชมฮะ
เรามี Wi-Fi แล้วกี่แห่งอันนี้มี Wi-Fi ฟรีด้วย
สิบห้าแห่ง
สิบห้าแห่ง
ครับ
เราเพิ่ม Wi-Fi ฟรีที่โรงพยาบาล
ครับ
ที่บ้านหนังสือต่อไปก็ทุกเขตต้องมี Wi-Fi ฟรีให้คนใช้งานได้นะอานนท์ Wi-Fi ฟรีที่ไหนบ้าง
Wi-Fi ฟรีมีสิบห้า สิบห้าจุดครับ
แล้วก็โรงพยาบาลทั้งหมด เขตแล้วก็พวก
โรงเรียนโรงเรียนก็กำลังจะทำให้มีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด
โอเค
โอ้ เอาคุณผู้ชมฮะก็อย่าลืมฮะ ย้อน ย้อนกลับไปที่โครงการวิสานนท์ฮะในเรื่องของคอมพิวเตอร์
ใช่
คอมอะไรนะพี่
มีเอ่อทำ Active Learning ครับทำสิบเอ็ด
อ่า
โรงเรียนปีหน้าเป็นแลบคอมหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับจริงๆเราก็อยากจะโปรโมทเรื่องนี้นะแต่ว่าคนพูดเรื่องทรงผมกับชุดนักเรียนหมดเลย
เอา
ตกลงใครประธานกันแน่เนี่ย
เรื่องทรงผมช่างมันอ่าตอนนี้เรื่องคอมพี่พี่สาโปรโมทเลยครับ
เรื่องคอมอยากชวนกัน มาช่วยกันบริจาคครับถ้าใครมีคอมเก่าก็
ครับ ครับ
สเปคไม่ไม่ไม่ยากมากเอาสเปคอะไรก็ได้
ครับ ครับ
เข้าไปที่เว็บ digital classroom
จดได้ไหมเนี่ยจดทะเบียนได้ไหมเนี่ย
bangkok go th
อ่า
อ่าก็เข้าไปกรอกแค่กรอกเฉยๆแล้วเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปเลย
ใช่แล้วซึ่งเดี๋ยวเขาจะถามรายละเอียดไงครับว่าคอมมีแรมเท่าไหร่มีพื้นที่
แล้วกองไงบ้างทำไงรู้ยัง ทำอะไรเดี๋ยวบอก
อ่าแรมก็ไม่เกินสี่สี่กิกซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเกินอยู่แล้วทุกคน
เท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาปรับปรุงกันได้ อ่า สบายสบาย
ต้องถามชุมชนใช่ไหม
แบตเตอรี่ใช้ได้ติดต่อกันหนึ่งชั่วโมง
วันนั้นเราประชุม
โอ้
เท่านั้นเอง
ไปรอบหนึ่งแล้วครับแต่ว่า
ครับ
ดีไหมโครงการนี้
แต่ว่ามัน
ก็จริงๆปกติในห้องเรียนเขาก็เสียบปลั๊กกันอยู่แล้วแหละครับคุณผู้ชมฮะ
มันดีแต่ว่า ว่าไอ้กฎกติกาบอกว่าต้องมีบ้านเนี่ย
ออกมามีส่วนร่วมครับท่านผู้ว่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนี้ยทุกบ้านจะส่งออกมาเนี่ยมัน
ไม่ไม่เป็นไรครับผมกรรมการ
ปกติเราประชุมครั้งหนึ่งอ่ะจะมีหกเจ็ดสิบคน
ใช้ใช้แบบสอบถามก็ได้
เพราะฉะนั้นของเรามีสามร้อยห้าสิบหลังประชุมยังไงมันก็ไม่ถึง
สวัสดีครับอาจารย์
ออกดาวขางเลย
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยครับ ก็ประชุมหัวน้องหัวไม่ดี
กำลังรอหนสองหนสามครับ
แต่กฎนี้ดูดีกรรมการมีอยู่แล้วกรรมการคนก็เลือกมาถูกไหม
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ได้ทำเป็นกิจกรรมได้
เดี๋ยวออกดาวขางเลยไม่ต้องกลับค่ะไม่ต้องกลับ เดี๋ยวไปศูนย์เด็กเล็ก
ทำเป็นถนนคนเดินทำอะไรได้ สวัสดีจ้า
ข้างหน้าเราจะมีศูนย์เด็กเล็กนะคะท่านศูนย์เด็กเล็กของชุมชนท่าน้ำเส
ตรงไปทางนู้นแล้วก็ออกทางนู้นเลย
อ๋อ
ตรงนู้นแต่รถมันจะลงลำบากพี่
แล้วอันนี้เนี่ยจะ
รถมันสูง
มี
ลูกระนาดมันสูง
มีคลาสการทำ big cleaning วันที่สิบห้าค่ะ
สวัสดีครับ อย่าให้เขาล้ำมาเยอะนะ
วันที่สิบห้าจะมี big cleaning ต้องบอกท่านประธานค่ะท่านประธานเป็นคนมาเคลียร์ให้เมื่อวันก่อน
แต่พอเขื่อนเนี่ยมันทำให้เสียบรรยากาศนิดหน่อยมั้ย
ใช่ครับมันสูง
บรรยากาศมันเท่
กำแพงแนวกำแพงครับกำแพงตอนมันมาสร้างปีหลังจากปีห้าสี่ที่น้ำ
น้ำมันท่วมเข้ามา
แต่ของเราไม่ท่วม
สวัสดีครับลุง สบายไหม อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ โอ้โหน่าเกิดเลยเหรอ
เจ็ดสิบปี แห่งความหลัง
แล้วตรงไหนอะเขื่อนอยู่ไหนไอ้ท่าเรืออยู่ไหน
นู่นท่าเรืออยู่ตรงนู้นแล้วครับ
อ๋อตรงนู้นเหรอ
ท่านครับมันมีโอกาสตรงนี้มีโอกาสพัฒนาให้ปรับเป็นเทปูน
ทางเดินทางขึ้น
อันนี้มันของนั่นนี่ของทรัพย์สินไม่เหรอ
เป็นพื้นพื้นได้ไหมครับ เขาอนุญาตให้เราทำอะครับถ้าเป็นพื้นที่เราใช้เพื่อสาธารณะ แต่เราไม่มีงบจะมาไทย
แต่คือเราไม่รู้อะไรอย่างเขาวางแผนอะไรไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวเกิดเขาจะพัฒนา
เขาแมทแผนกัน
ตึกนี้ของใครอ่ะ
ของเขตครับเขต สำนัก
ทรัพย์สินไม่ใช้ค่ะ
แต่ใครก่อสร้างอ่ะ
เขตครับ
เราเป็นคนก่อสร้าง
เขตครับ นี่คือศูนย์เด็กเล็ก
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่อยู่ในแผนพัฒนาไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะเพื่อของบปีหกเจ็ดไปค่ะ ตอนแรกติดเรื่องของเอกสารสิทธิ์ค่ะแต่ว่าทรัพย์สินเซ็นให้แล้ว
อ๋อ โรงไฟฟ้าอยู่ไหนเนี่ย โรงพระรามเจ็ดใช่ไหม
ไปไกลเจ็ดได้
ไม่สายส่งอยู่นี่
โอ้บรรยากาศดีครับคุณผู้ชมฮะ
ก็สุดแค่นี้
แต่แนวแนวกำแพงนี้ก็เป็นที่สาธารณะเหมือนกันก็
ไปยาว
ออกไปคลองสามเสนเลยครับ ออกสามารถเดินไปได้ไปถึงคลองสามเสนเลยไปไปออกสี่ย่านได้เลย
ออกประตูน้ำเอาเขื่อนน้ำ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปละตรงนี้ก็ที่ครับที่สาธารณะเหรอ
ถ้าถ้าพื้นตรงนี้ช่วง
แค่ก็ลุกล้ำนะฮะ
สาธารณะแต่หลังเสาไฟฟ้าจะเป็นที่
ไม่ที่ทรัพย์สิน
ไม่ใช่
แล้วสะพายอยู่หน้า ทำไมดี ทำไมดี
ทำถนนคนเดินได้ค่ะนาย
ใครจะมาเดิน
ก็ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วค่ะอย่างที่บอกลูกค้าเขาอะคือกลุ่มคือกลุ่มที่มาจากโรงพยาบาลเนี่ยเยอะมากแล้วในโรงพยาบาลเองก็มีศูนย์อาหารอยู่และย่านนี้ก็เป็นย่านที่มีคนเดินมาจากย่านสามเสนสิบสามอยู่แล้วค่ะย่าน
คุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยว capture ไว้นะฮะสำหรับใครที่พิมพ์พูดจาไม่สุภาพ หรือถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทก็นำเรียนฟ้องฮะ แจ้งความพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ ฝากแคปไว้หน่อยนะ
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวนี้ตำรวจไอทีเขาเร็วนะฮะคุณผู้ชมฮะ เป็นกดง่ายๆก็คลิกหาพื้นที่ได้แล้ว
แต่ส่วนของวัดประสาท
ใช่ครับ ที่นี่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยทรัพย์สินเป็นคนสร้าง พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างมันกลวง นะฮะตอนนั้นผมเป็นสกสมัยแรก ก็ได้ให้เขตเนี่ยมาวัดแล้วก็คำนวณมาได้สิบเก้าล้านเพื่อบรรทุก ที่ทรัพย์สินทำไว้ ทิ้งแล้วก็บรรทุกเข้ามาใหม่
มันดีกว่าไงอันนี้มีปัญหาเหรอ
อัดอัด ฮะ
น้ำเข้าครับอาจารย์แต่น้ำไม่ออก
ตอนนั้นน้ำเข้าเพราะมันกลวงนะฮะมันไม่ได้ถมอะไรลงไป
คือคือทำแค่ที่ที่ทำทำ
ว่า
ที่ไหนนะครับท่านสก
ตรงนี้เสร็จแต่ก่อนแต่ก่อน
ได้เนี้ย
เนี่ยที่เนี่ยฮะ
อ๋อใช่
ตอนตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะตอนนี้โอเคแล้ว
ฮะ
ตอนนี้แก้ยัง
ครับแก้แล้วครับ
น้ำไม่เข้านะ
ใช่ครับ
ไม่เข้าแล้วครับ
แล้วเรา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 จะทำอะไร
ปรับปรุง
ปรับปรุง
ปรับปรุงสภาพ
แต่เขายังไม่ได้หยิบโครงการใช่ไหมทรัพย์สิน
อย่างตอนนี้ยังค่ะ
ไปเรื่อยๆ
อันนี้เราได้งบหก
เขาให้มาแล้ว
แคปครับคุณผู้ชมฮะแคปแคปอย่างเดียวเลยฮะ
บ้านนี้ก็ทำ
ถ่ายไปด้านโน้น
นี่
กูจะถ่ายไปด้านนู้น อย่า
ที่ทรัพย์สิน
เฮ้ยเห็นแสนดียังหมู
เห็นแล้วครับ โอ้โหมาครั้งนี้ก็มาเนียนเลยนะคุณ
อะไรอ่ะ
มาเนียนเลยนะอาจารย์
เหมือนนะสวัสดีจ้า เหมือนไหม
ไม่เข้าใจว่าคอสตูมเขาจะเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ
เอาเหรอ
เนียน
คอสตูมได้เลย
เนียนทุกทุกการทุกครั้งเลยฮะ
แล้วไปไหนต่อแล้วท่านผอ
เหมือนครั้ง
จากนี้เราจะไปถนนทหารค่ะ
คนเราเดินได้ไหมถนนทหาร
ไม่ได้ต้องขึ้นรถ
ไม่ประชาชนเดินได้ไหม
เดินได้
เดินได้
สวัสดีครับเรา
เอาละคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถนนทหารนะฮะ
อยู่ยาวแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
ถนนทหารประชาชนเดินได้นะคุณผู้ชมฮะก็แบ่งแบ่งกันไปพักกันสักครู่เดียวครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับพี่